สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เช้าวันอาทิตย์มื้อนี้ครับ เดินหน้าต่อไปครับพี่น้องครับ กำลังเตรียมงานกันครับ เดี๋ยวพาเบิ่งครับมื้อนี้ กลับมาจากตลาดครับเมื่อกี้ เบิ่งกันครับผม นี่ครับ เริ่มจะย่างแล้วครับ ตอนนี้พันเดเปิดพัดลมนะครับเนาะ อีกเตาหนึ่งเขาก็ได้ทำการติดแล้วครับเนี่ย เออ โอ้ ทุบถ่านก่อน อ่ะ ทุบลงเลยกัน เตาหนึ่งควันห่วยๆ ครับ พันเดเปิดพัดลม อยู่กันทีครับ เช้าๆ ค้าขายตื่นเช้าครับผม ผู้หนึ่งอยู่ข้างในพุ่นครับผม ใส่ข้าวเหนียวยามมื้อเช้าซอยกันครับ เดินหน้าต่อไปครับผม ใส่ได้ไปผู้จัดการ เอาเฮ็ดให้มันเสมอกันครับเนี่ย ก่อนนี้เอาอันนี้ไหม เอาสันมันสับ สับลงไหม คันถ่านลังถุงมันสิสับยากครับ ลังมือนะครับเนาะ ถ่านก้อนแข็งสิครับ แต่เฮ็ดบ่ดีมันสิไปขี้เถ้าไวครับ เฮ็ดให้ถ่านมันเบิดนะครับเนาะ เอาเคลียร์เข้ามุมผลจักหน่อย พอมันเสมอกันดีแล้วก็เอาขี้เถ้าโปะครับ โอ้ คน คน บ่ต้องเฮ็ดมันฝุ่นหลายก็ได้ผู้จัดการเอ้ย มันเสียครับ เขาก็เอาตะแกรงวางปุ๊บ เช็ดตะแกรงให้เย็น เริ่มย่างได้เลยครับ ไปเบิ่งแนวซื้อมามื้อนี้ดีกว่าครับ นี่ครับผม อู้ ขาดบ่ได้ครับ กินซุมื้อ <laughs> ของซื้อมามื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็จัดหนักอีกแล้วครับเนี่ย บางมื้อก็ซื้อจนเบิดเงินซื้อครับ จั่งได้เมือ จั่งได้เมือคืนมา มื้อนี้สิมีหมกปลาซิวครับ มีหมกปลาซิว มีแกงเห็ดสามอย่าง แล้วก็สิมีลาบหมูนะครับเด้อ มื้อนี้เช้าวันอาทิตย์นะครับเนาะ เดี๋ยวเรามาพ้อกันอยู่หม่องเก่าครับ บางแวก 104 เขตภาษีเจริญครับ ถ้าเห็นเซเว่นก็เห็นผมอยู่หั่นล่ะครับ ผู้จัดการผมสิโซ่ยกเข่าอีกแล้วมื้อนี้ มามีครับ คอยเอาลง อยู่นะครับเช้าๆก็สิซอยกันสิครับ หัวไชเท้าครับซื้อมาใส่ก๋วยเตี๋ยว นี่ครับบองที่ผมอยู่บองนี้ สิขายก๋วยเตี๋ยวไก่นะครับเนาะไปเซียมซี8แยก37ครับนั่นจังเว้นครับสิขายก๋วยเตี๋ยวไก่อยู่นี่ เดี๋ยวผมจัดการก่อนนะครับเนาะเดี๋ยวพ่อกันอยู่บางแวก104คนละครับ ขอบคุณที่เขารับชมขอบคุณที่กดติดตามมานะครับเนาะ คลิปนี้ไว้สำหรับครับผมเมืองบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะครับเนาะสวัสดีครับ